อ้าวทำไมโดดตามผมกันนะทีม สวยพี่สวยนะครับผม มันเสยกันอยู่อ่ะ สวยพี่สวย เราไปเป็นมือที่3ครับทุกคน ใช่แล้วครับผม อ๋อปืนชาร์จไม่มีว่ะ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
สวย แจมบ้านแจมบ้านแจมบ้าน แม่งกดโดยิงไม่ได้
ดาวพี่ดาวดาวตรงนี้ดาว
ไอ้บ้านบ้านเต็มเลยว่ะ จะเพิ่งขึ้นช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า สองตัวได้เป็นบ้าน เข้าบ้านฟาร์มตัวนึง ขึ้นเปล่า
เกือบดาวครับบนบ้านเกือบดาวพี่ เกือบดาว
เกือบดาวหนึ่ง
ที่บนบ้านฟาร์มดาวสอง
สวยแตก
ขึ้นไม่ได้นะพี่ไม่มีพื้นพี่
บ้านฟาร์มหมดยัง
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
ใครยังไม่ติดตามฝากติด เอ้ยมีคน เหลือหลังห้องน้ำตัวเดียว
ถอยแล้วพี่
วิ่ง โอ้ไม่โดนหัวได้ไงวะ มันล่อมาหาเพื่อนแล้ว
พี่ดาวดาว
ดาวสอง ช็อตนี้โคตรเวอร์ดิโบบอกเลย
เหนื่อยจัง
เหลือตัวเดียวอ่ะบนหลังคา เปิดจุดวันละ ไปไหนไม่ได้ละ รอยิงเลยครับ
แตกยังพี่
หัวแตก
สวย
อ้าว7 คิวแล้วเหรอเนี่ย งงนะครับผม
เลย
สวยพี่สีอาร์คลั่น2เหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่มีลั่นเลยดิ
นี่ไงพี่
แตกครับแตกครับ
มีอีกครับพี่มีอีกมีอีก
ร้านไฟก็ขอไปเลย พี่มี
ข้างล่าง
โอ้ปืนอักไม่ดีเลยว่ะ แม่งยิงโคตรช้า หัวแตก ทำไมเขาวิ่งมาแบบนี้วะ
โอ้โห
เปลี่ยนปืนก่อน ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ไหวปืน
เก็บหมดที่เลย
สวยพี่สวยครับ
คิวแล้วอ่ะ คิวเลย
ทำไมไม่สุ่มเอาพี่สุ่มอะไรครับผม
พี่ครับซอง
ได้แล้วครับผม เข้าวงดีกว่าครับ ทุกคนครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะ 3,000 ไลค์แล้วนะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน
เฮ้ยเนี่ยพี่โรงเรียนมีตัวพี่โรงเรียน
ดาว
เฮ้ยผมวิ่งไม่ทันอ่ะ ตัวเอาไปเนี่ย
ทีมบูสายปั่นปั่นอะไรครับผม สู้ๆนะครับครับผม
ครึ่งแมตช์ก็นี่ตานี้
ตะดะดะตะดะตะดะ ดิมบูไก่ ล่องไก่นะครับดิมบูมันตึงจะตายใช่ ดิมบูช่วงนี้อยู่ในช่วงการที่แบบ ถูกลืมครับใช่ครับผม <coughs> ท้อครับอยู่ในช่วงการท้อครับตอนนี้นะครับ <coughs> แต่ดิมบูไหวครับเดี๋ยวไหวอีกเดือนหนึ่งน่าจะไหว ใช่ กดปุ่มซ้ายไม่ค่อยไปว่าเล่น3นิ้ว จอยวอลเหลืองหน่อย โถมโถม โถมครับโถม เองก็เกินไป
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง
โอ้ย ระเบิดดิบูมันก็ช่ำเหมือนกันนะเนี่ย ใช่แล้วครับผม 11 คิวงงนะ ดิบูงงนะครับ โถมอย่างเดียวทุกคนใช่ โถมอย่างเดียวครับ <laughs> มีส่วน สวยพี่สวยครับผม เล่น3นิ้วแล้วแม่งกดนิ้วโป้งไม่ไปวะ <laughs> นิ้วชี้ทำงานอย่างเดียวนะฮะทุกคน
โอ้ทำไมบิ๊กฟูดต่อยกันวะล่ะ
โดดไม่ขึ้นเฉย อยู่สะพานเปล่า เสียชีวิต ชีวิตเกินร้อย อยากเล่นกับพี่บ้างจังใช่หรอ ไปไหนหมดวะทีม
บ้านหนึ่งพี่
เหลือ2ตัวนะครับผม
นี่
4นิ้วน่าจะช่ำหรอ4นิ้วมาเล่นยังไงวะ กดไม่ติดเลยนะ สี่นิ้วเปลี่ยนปืนเนี่ยหรอกดไม่ติดเลยนิ้วชี้ผมมันใหญ่อะ
น้ำไปน้ำครับไปน้ำครับ120ครับ
สวย กระโดดปังปังกระโดด ปังปัง เป้ง
อ๋อ
เป้ง เป้ง เป้ง13 คิวฮะ ดิมบูมันก็ตึงเหมือนกันนี่นาใช่ สวยครับผม อ้าวที่หนึ่งแล้วเหรอ งงนะดิมบูบอก28นะครับผม13 คิวโอ้ตึงเกินไปตึงเกินไป